นี่คือภาพคลิปวิดีโอทางฝั่งของรัสเซียนะครับ คือคลิปวิดีโอเหล่านี้ผมนำมาจากเว็บไซต์ของจีนนะครับเป็นภาพที่ทหารรัสเซียได้ทำการระดมยิงปืนใหญ่แบบต่างๆนะครับเข้าใส่เข้าใส่เป้าหมายในยูเครน ซึ่งคลิปวิดีโอเหล่านี้นะครับก็จะแสดงให้เห็นว่า รัสเซียมีการระดมโจมตียูเครนแบบชนิดที่เรียกว่าต่อเนื่องทั้งกลางวันและกลางคืนและหนักหน่วงเข้าไปนะครับ ก็ทำให้ทางรัสเซียนี้สามารถยึดพื้นที่ของ อาทางยูเครนได้หลายจุดนะครับถึงแม้ว่าบริเวณดังกล่าวอาจจะ ไม่ใหญ่ไม่กว้างมากนักนะครับแต่ก็ถือว่ายึดได้ในขณะที่ทางฝั่งยูเครนนั้นก็ต้องบอกว่า ก็เริ่มที่จะ ถอยออกมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าต้านทาน รัสเซียไม่ได้อยู่แล้วตอนนี้เนื่องจาก รัสเซียได้เปรียบทุกอย่างเลยว่าง่ายคือตอนนี้นะครับ ทั้งอาวุธแล้วก็กำลังพลในขณะที่ยูเครนนั้นถึงแม้มีกำลังพลแต่ขาดอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับแล้วก็มีค่อนข้างที่จำกัดคือทางยูเครนเขาก็ต้องใช้อย่างประหยัดนะครับ คือมั่นใจจริงๆถึงจะยิงตอบโต้ได้นะครับ เพราะว่าความช่วยเหลือมันยังไม่มา ถ้าความช่วยเหลือมาเมื่อไหร่ ไม่แน่นะครับ การต้านทานการต้านทานของยูเครนอาจจะเข้มแข็งขึ้นและก็สามารถที่จะตีกับรัสเซียได้ในอนาคตถ้าสมมติว่าการช่วยเหลือต่างๆนั้นมาถึงทางยูเครน ที่ต้องบุกหนักนะครับคือที่รัสเซียต้องบุกหนักนี้คือเขาคิดว่าเขาจะทำยังไงก็ได้บุกอย่างหนักโจมตีทั้งกลางวันกลางคืนทั้งทางบกทางอากาศนี่ เพื่อที่จะยึดพื้นที่ของยูเครนให้ได้มากที่สุดนะครับสมมติว่าถ้ารัสเซียยึดพื้นที่ของทางรัสเซียได้มากนะครับ ผมก็เชื่อว่า ยูเครนนั้นก็ต้องหาทางเจรจาแน่นอนนะครับเพราะว่าสู้ไปก็คือมีแต่ ถอยนะครับมีแต่ เพลี่ยงพล้ำนะครับในความคิดผมนะครับผมคิดอย่างนี้ แต่รัสเซียนั้นถ้าเขายึดพื้นที่ได้มากเขาผมคิดว่าเขาคงจะไม่อยากจะเจรจานะครับ เพราะว่าเขาคงคิดว่าเขาคงจะได้เปรียบนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องยากสำหรับเรื่องนี้ แต่ผมคิดว่านะครับยังไงซะ ถ้ามันเข้าตาจนจริงๆยูเครนก็ต้อง หาทางออกด้วยการเจรจาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าคงจะ ไม่มีตัวเลือกอะไรมากมายนักในตอนนี้นะครับเพราะว่าความช่วยเหลือว่าเพราะว่าความช่วยเหลือก็ยังมาไม่ถึง และไม่รู้ว่าจะได้ จะได้รับการช่วยเหลือมากน้อยเพียงไหนนะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าสงครามครั้งนี้จะจบยังไงจะจบแบบ ยูเครนยอมแพ้หรือจะจบแบบยูเครน สูญเสียพื้นที่สูญเสียดินแดนออกไป ซึ่งมันก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับ แต่การที่มีการเจรจาหยุดยิงแล้วรัสเซียถอนถอนทหารออกไปทั้งหมดคือยูเครนไม่เสียอะไรไม่ไม่เสียดินแดนนั้นผมก็ต้องบอกว่า เป็นเรื่องที่ยากนะครับมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับอันนี้ในความคิดผมนะครับในมุมมองของผมเองซึ่งผมก็คิดแบบนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราว ของสงครามยูเครนนะครับภาพทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพของทหาร รัสเซียนะครับที่ทำการยิงปืนใหญ่เข้าใส่เป้าหมายในยูเครน ถ้าการวิเคราะห์ของผมมันผิดพลาด มันไม่ถูกต้อง ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งการวิเคราะห์ของแต่ละช่องมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับต่างคนก็ต่างมีมุมมอง ของกันและกันนะครับ คนอื่นอาจจะคิดอย่างนี้ผมก็อาจจะคิดอย่างนี้คนอื่นอีกอาจจะคิดอย่างโน้นนะครับมันก็ไม่เหมือนกัน ซึ่งคลิปเหล่านี้คลิปต่างๆมันก็น่าจะเป็นคลิปที่แบบว่ามาจากที่เดียวกันนะครับแต่ว่าการเสนอข่าวนั้นมันก็อาจจะมี คนละแบบบ้างนะครับ ครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ